ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายมงคลกิตติ์สุขสินธรานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทพิมลเมืองใสรองผู้กำกับการสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีถูกนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาแจ้งความเอาผิดจากกรณีโทรศัพท์ไปข่มขู่ว่าจะกระทืบนายเดชาหากไม่หยุดวิจารณ์คดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนายมงคลกิตติ์บอกแบบนี้นะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ทนายเดชาได้วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นในคดีของแตงโมส่งผลให้นางพนิดาแม่ของแตงโมเกิดความกลัวและเป็นกังวลซึ่งส่งผลต่อการทำคดีที่ตนเองดูแลอยู่จึงทำให้ทนายไปร้องเรียนมารยาททนายความที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายเดชาต่อมาตนได้โทรศัพท์ไปหาทนายเดชาแต่ไม่รับสายในเวลาต่อมาทนายเดชาได้โทรกลับมาหาตนเองจึงตักเตือนว่าอย่าให้ความเห็นทางกฎหมายในคดีนี้พร้อมกับพูดว่าถ้าเป็นคนอื่นหรือสมัยก่อนตนเองอาจส่งคนไปกระทืบแล้วโดยไม่ทราบว่าทนายเดชาได้บันทึกเสียงไว้แล้วนำมาเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับตนเองในเวลาต่อมานอกจากนี้ยังนำเรื่องไปร้องเรียนที่คณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเรื่องที่สภาผู้แทนราษฎรได้ยุติไปเนื่องจากตัวเองได้ลาออกจากการเป็นสสไปแล้วด้านนายมงคลกิจยังกล่าวอีกนะครับว่ากรณีนี้เหลือข้อพิพาทอยู่2ส่วนคือเรื่องปปช.ซึ่งตนเองเห็นว่าไม่น่าจะเข้าข่ายเนื่องจากปปช.จะรับเฉพาะส่วนที่เป็นการกระทำผิดต่อหน้าที่และการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จึงไม่น่าจะใช้อำนาจในการพิจารณาของปปช.ส่วนในคดีอาญาที่มีการแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกพร้อมกับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามั่นใจว่าไม่น่าจะเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 น่าจะเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 ผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวความตกใจโดยการขู่เข็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทซึ่งตนเองและทีมกฎหมายก็พร้อมที่จะสู้คดีนอกจากนี้นายมงคลกิจยังระบุอีกนะครับว่าได้ดำเนินคดีกับทนายเดชาด้วยเช่นกันในข้อหาหมิ่นประมาทหลายกรรมหลายวาระก็ว่ากันไปตามกระบวนซึ่งหากทนายเดชามาขอโทษก็พร้อมที่จะถอนคดีแต่ถ้าไม่ขอโทษก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด